สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk with Research โดยมีดิฉันพรรณภาพ่อบุญขำรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะทางหลักทรัพย์ TISCO ก็จะเชิญนักวิเคราะห์และกูรูท่านต่างๆมาวิเคราะห์เจาะลึกลงรายละเอียดในหุ้นรายตัว และนำเสนอข้อมูลไอเดียการลงทุนให้กับนักลงทุนทุกท่านได้รับฟังกันสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสนทนาวุฒิ รัชตระกูลนักวิเคราะห์จากสำนักวิจัย TISCO ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณชวงจะมาอัปเดตหุ้นตัวไหนคะ
ก็วันนี้นะครับจะมีการ preview ของ งบผลประกอบการไตรมาส 2 นะครับของตัว SMPC ครับสหมิตรถังแก๊สครับ
ค่ะก็ต้องถามคุณชวงนะคะว่าตัว SMPC เนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องโรคโควิดหรือเปล่าคะ
ก็ดูเหมือนว่า SMPC เนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์หลักของเขาเนี่ยก็เป็นถังแก๊สนะครับผม
ค่ะอย่างตัวถังแก๊สเองนะคะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาที่เรามีการล็อกดาวน์เนี่ยคนเริ่มอยู่กันที่บ้านนะคะ work from home เนี่ยคนก็หันกลับมาทำเป็นพวกทำอาหารทานเองแล้วก็หันมาเป็นเชฟค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกขึ้นไหมคะ
ผมว่าก็น่าจะมีส่วนบ้างนะครับ ก็สำหรับงบไตรมาส 2 เนี่ยเราคาดว่ากำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 140 ล้านบาทนะครับ ก็คือเติบโตขึ้น 15% year on year นะครับ หลักๆเนี่ยมาจากรายได้ที่เราคิดว่าเติบโตใน pace เดียวกันนะครับ ประมาณ 15% year on year ก็เพราะว่าการส่งออกเนี่ยเป็นรายได้ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ ในปีนี้เนี่ยการส่งออกไปยังกลุ่มประเทศเอเชียใต้หรือว่าพวกบังกลาเทศเนี่ยกลับมาเติบโตนะครับทำได้ดีนะครับ ในขณะที่ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเป็นอเมริกาแล้วก็แอฟริกาเนี่ยก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ ก็เราคาดว่า อานิสงส์ส่วนหนึ่งเนี่ยในกลุ่มลูกค้าอเมริกาเนี่ยก็มาจากการที่อเมริกากับตัวจีนเขาเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันนะครับ ตัว อเมริกาก็ได้มีการขึ้นภาษีผลิตภัณฑ์ ดังกล่าวเนี่ยจากจีนก็เลยทำให้ตัวสหมิตรถังแก๊สเนี่ยก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ gross margin เนี่ยเราคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 23% นะครับใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มัน 23.2% แล้วก็ในไตรมาสนี้เนี่ยเราคิดว่า ตัว utilization rate เนี่ยจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ 58% ครับ ส่วน paper นี้เนี่ยเราก็ทำ preview ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ค่ะอันนี้คุณชวงแนะนำว่า ให้ทำอะไรกับตัวนี้คะ
ก็คำแนะนำปัจจุบันของเรานะครับก็คือซื้อนะครับก็ target price เนี่ยเรามีการปรับประมาณการขึ้นแล้วก็ roll over target price ไปเป็นปีหน้านะครับก็ target price ตอนนี้อยู่ที่ 13.7 บาทนะครับเราปรับประมาณการขึ้นจากอะไรบ้างนะครับก็1เนี่ยเราปรับประมาณการขึ้นจากตัวรายได้นะครับเราทำสมมติฐานรายได้เพิ่มขึ้นจากยอดขายเนี่ยก่อนหน้านี้เรายัง conservative อยู่นะครับเราก็ตอนนี้เราก็มาใช้ target ที่ใกล้เคียงเท่ากับผู้บริหารนะครับก็คือปีนี้เนี่ยเราปรับจำนวนถังเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 7.2 ล้านใบนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเป็น 8.4 ล้านใบนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เราจะทำต่ำกว่าผู้บริหาร ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ใบนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้ assumption เดียวกับผู้บริหารนะครับแล้วก็ gross margin ก็เอาขึ้นเล็กน้อยครับก็ target price ใหม่ก็ จะอยู่ที่ 13.7 บาทนะครับก็จะมี upside อยู่ประมาณ 17-18% ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณชวงนะคะหรือว่าคุณสนทนาวุฒิ รัชตระกูลนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรการบรรยายในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนะคะขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์สำหรับโปรโมชั่นของทางหลักทรัพย์ TISCO ไว้ด้วยนะคะเมื่อลูกค้าซื้อขายหุ้นและอนุพันธ์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมปี 2563 รับไปเลยกับคะแนน TISCO Smart Point 2 เท่าค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนจากเราได้โดยผ่านช่องทางทางอีเมลหรือ www.tiscotrade.com หรือผ่านทาง Telegram Tisco e-Research และกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ